คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ชวนทุกคนมาทำข้อสอบ โอลิมปิกสิงคโปร์อีกข้อหนึ่งนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ โจทย์ต้องการให้หา ค่าของ ผลบวกอันนี้นะครับ ยาวทีเดียวนะโอเคทีนี้เราก็มาดูกันว่า สังเกตดูได้นะครับว่า แต่ละพจน์เนี่ยครับ มันอยู่ในฟอร์มอะไร สมมุติไปว่า ตัวเศษเนี่ยอย่างเช่นดูพจน์ที่สองก็ได้ครับตัวเศษนี่เป็นเลขสี่ใช่ไหมครับ ตัวส่วนนี่มันก็จบที่สี่แฟกนะถ้าดูพจน์ที่หนึ่งตัวเศษเป็นสามตัวส่วนก็จบที่สามแฟก พจน์สุดท้ายตัวเศษเป็นยี่สิบสองตัวจบก็เป็นยี่สิบสองแฟกเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดกำหนดให้เศษคือ n แน่นอนครับ ตัวส่วนนี่มันจะจบด้วย n แฟก ที่ตัวก่อนหน้า ก็จากสี่ก็กลายเป็นสามกลายเป็นสองนี่สามก็กลายเป็นสองกลายเป็นหนึ่งมันก็ค่อยๆลดมาทีละหนึ่งนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น n ลบหนึ่งแฟก แล้วก็ตัวหน้าสุดก็เป็น n ลบสองแฟกนะครับบวกกันแบบนี้นะครับ ยืดนี้นิดนึงโอเค เดี๋ยว n ขยับมานิดนึงนะครับ โอ้ ตัว n ขยับมานิดนึงโอเคครับ ทีนี้เราก็ ใช้วิธีการดึงตัวร่วมนะครับ ถามว่าตัวส่วนเนี่ยดึงใครดีมันมี n ลบสอง fac n ลบหนึ่ง fac แล้วก็ n fac ก็คงตัวที่จะพอดึงได้ก็คือ n ลบสอง fac นั่นแหละครับก็ดึงออกมาครับ ในวงเล็บก็เป็นอะไรครับในวงเล็บก็จะเป็น n ลบสอง fac ก็จะกลายเป็นหนึ่งครับ ใส่วงเล็บนี้กันนะครับบวกตัวนี้ครับพอดึง n ลบสอง fac ออกก็จะเหลือ n ลบหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ พอดึง n ลบสอง fac ออกก็จะเหลือ n คูณ n ลบหนึ่งครับ ก็ตามนี้นะครับตัวเศษก็ยังคงเป็น n เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ยุ่งอะไรทั้งสิ้น ก็ไปจับ ก็ไปเคลียร์ ตัวส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งก็เป็นหนึ่งบวก n ลบหนึ่งอ่าแจกแจกแจกแจง n เข้าไปนะฮะแจกแจง n ตัวนี้เข้าไป ก็เห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้ตัดได้นะครับตรงนี้ก็ตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นทำไปทำมาก็จะได้ตัวส่วนเป็นแบบนี้ คูณกับ n ยกกำลังสองนะตัวเศษก็มี n อยู่พอดีนะครับ ก็ตัดทอนได้นะครับ โอเค ตัวส่วนนะครับ n มันก็กระโดดไปเป็น n ลบสอง fac มันขาด n ลบหนึ่งไปตัวหนึ่ง แล้วก็คูณทั้งเศษทั้งส่วนเข้าไปให้ครับ เพื่อว่าตัวส่วนเนี่ยจะได้กลายเป็น n fac นะครับ ตรงนี้ n มันกระโดดไปเป็น n ลบสอง fac มันขาด n ลบหนึ่งไปตัวหนึ่งนะ แล้วก็คูณเข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน ทีนี้เราก็จัดการแยกเป็นสองเศษส่วนครับ ก็ได้เป็น n ส่วน n fac ลบกับหนึ่งส่วน n fac ครับ ก็จะได้เป็น n ตัวนี้ครับ ก็ไปตัดกับ n fac นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น n ลบหนึ่ง fac ครับ โอเค ก็น่าจะมองกันออกนะครับ ว่ามันใช้อนุกรม telescoping ได้นะครับ แบบนี้โอเค n นี่หมายถึง n นี่ก็หมายถึงตัวเศษนะ ตัวเศษนะดูง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะ เศษ n ส่วน ตัวส่วนนี่เป็น factorial สามพจน์บวกกันนะ ตอนจบได้เป็น ขอโทษฮะตอนจบได้เป็น หนึ่งส่วน n ลบหนึ่ง fac ลบด้วยเศษหนึ่งส่วน n fac เพราะฉะนั้นเนี่ย พจน์ที่หนึ่งนะครับ พจน์ที่หนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ลบทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ จะได้มีที่ นี่เพราะฉะนั้นพจน์ที่หนึ่งตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสอง fac ลบเศษหนึ่งส่วนสาม fac นะเพราะว่า n คือสามนะพจน์ที่หนึ่ง n คือสาม ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน n ลบหนึ่ง fac ก็คือสอง fac ลบด้วยหนึ่งส่วน n fac ก็คือสาม fac นะครับ นี้บวกพจน์ที่สองครับพจน์ที่สอง n คือสี่นะครับ ก็จะได้หนึ่งส่วนสาม fac ลบหนึ่งส่วนสี่ fac ไปเรื่อยๆนะครับ ปิดท้ายก็หนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด fac ลบด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบสอง fac นะครับ ก็ตัดกันไปนะฮะ ตัดตัวนี้ก็ไปตัดนะครับ ก็ตัดไปตัดมาก็ต้องเหลือแค่พจน์ที่หนึ่งกับพจน์สุดท้ายนะ ก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสอง สอง fac ก็มีค่าเป็นสองนะครับ แต่ยี่สิบสอง fac นี่คำนวณไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเค ก็จบก็ตอบ choice ข้อสี่นั่นเองครับ ก็เป็นโจทย์ที่ใช้ อนุกรม telescoping นะครับ แต่ว่ามันต้องมีการจัดรูปนิดหนึ่งก่อนนะ ถึงจะแยกออกมาเป็นสองเศษส่วนแบบนี้ได้นะครับ ก็ฝึกทำดูนะครับ โจทย์แบบนี้ออกข้อสอบบ่อยทีเดียวครับ ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ